ว่าช่วงนี้ผมได้ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับก็เลยต้องมีความเชื่อเกี่ยวกับต้องบูชาหรือกราบไหว้องค์พระแม่ธรณี คาถาบทสวดพระแม่ธรณีนี้นะครับใช้ได้ตามอธิษฐานทำน้ำมนต์แก้เสนียดหรือถ้ามีศัตรูให้เขียนชื่อนำพระแม่ธรณีทับไว้แล้วอธิษฐานให้อภัยต่อกันสวดให้ครบ7วันฝ่ายตรงข้ามจะแพ้ภัยตนเอง
สาระน่ารู้กับนายพัน
สวัสดีครับพบกับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับวันนี้ผมจะนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับคืออย่างนี้นะครับผมขอออกตัวก่อนนิดนึงว่าช่วงนี้ผมได้ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับก็เลยต้องมีความเชื่อเกี่ยวกับต้องบูชาหรือกราบไหว้องค์พระแม่ธรณีวันนี้ผมก็เลยจะนำประวัติองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมมาให้เพื่อนๆในช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายฟังกับนายพานนะครับขออภัยมารับทราบกันเป็นเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็คือชื่อพระแม่ธรณีนะครับมีปรากฏในพุทธประวัติว่าเมื่อครั้งองค์พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงผจญกับพวกเหล่ามารทั้งหลายนะครับพญามารได้ออกอุบายต่างๆนานาเพื่อให้องค์พระพุทธองค์เกิดกิเลสตัณหาแต่องค์พระพุทธองค์ทรงไม่ยินดียินร้ายและในครั้งนั้นเองพระแม่ธรณีก็ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ปราบเหล่าพญามารโดยทรงบีบมวยผมให้น้ำไหลออกมาท่วมพญามารทั้งหลายให้พ่ายแพ้ไปนั่นเองขณะเดียวกันก็มีชื่อพระแม่ธรณีปรากฏในวรรณคดีไทยในหลายเรื่องนะครับเช่นหนังสือเทศมหาชาติปฐมโพธิสมภารลิลิตะเลงพายเป็นต้นนะครับโดยมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปเช่นนางพระธรณีพระแม่สุธาพระสุธาซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะครับคือผู้ทรงไว้ ซึ่งทรัพย์สมบัติอันหมายถึงแผ่นดินนั่นเองสำหรับชาวไทยโดยทั่วไปนะครับจะเรียกติดปากว่าพระแม่ธรณีหรือพระแม่ธรณีนะครับ การสร้างรูปเคารพของพระแม่ธรณีบีบมวยผมนั้นสำหรับประเทศไทยสามารถ ตรวจสอบทานได้นะครับพบตำราเก่าแก่สมัยกรุง ศรีอยุธยาบันทึกเรื่องราวการจัดสร้างนางเทพเทวาซึ่งเป็นรูปพระแม่ธรณีขึ้นบูชาเพื่ออำนวยการผลทางความมั่นคงและป้องกันสิ่งเลวร้ายตำรานี้นะครับได้บอกไว้ว่า ยังเก็บรักษาอยู่ที่วัดคฤหบดีกรุงเทพทางภาคอีสานก็จะมีวิชาเฉพาะที่เกี่ยวกับพระแม่ธรณีหลายอย่างเช่นตะกรุดในพระสุธาในสายสมเด็จลุนนะครับแห่งนครจำปาสักแม้ในพิธีเบิกโขนออกจับช้างก็ยังมีมนต์ที่กล่าวอ้างถึงพระแม่ธรณีนะครับส่วนทางภาคเหนือก็ยังมีพิธีกรรมเกี่ยวกับพระแม่ธรณีอยู่หลากหลายและที่นับถือเป็นประเพณีเช่นนะครับพิธีบนนางธรณีแม่ธรณีในศิลปะไทยที่มีปรากฏอยู่จะทำเป็นรูปหญิงสาวรูปร่าง อวบใหญ่ล่ำสันได้สัดส่วนมีความงามประดุจเทพธิดานั่งในท่าคุกเข่าแต่ยกขาขวาขึ้นสูงกว่าเข่าซ้าย เล็กน้อยนะครับ บางแห่งสร้างให้ยืนในท่ายืนแต่ที่เหมือนกันก็คือจะมีการบีบมวยจะมีการปล่อยผมยาวมือขวายกข้ามศีรษะไปจับไว้ที่โคนผมส่วนมือซ้ายนะครับจะจับ มวยผมแสดงท่ากำลังบิดให้สายน้ำไหลออกมาจากมวยผมนั่นเองส่วนเครื่องทรงไม่มีแบบแผนที่แน่นอนและตายตัวนะครับตามจินตนาการของผู้สร้างของผู้ปั้นส่วนท่านใดที่สนใจจะไปสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมสามารถไปได้ที่เทวาลัยพระศรีสุธาหรือศาลพระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่อยู่กับสนามหลวงมาอย่างยาวนานพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับเป็นศาลตั้งอยู่ถนนลาดดำเนินในใกล้โรงแรมรัตนโกสินทร์และสะพานผ่านฟ้าผ่านพิภพลีลาสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นปูนปั้นนะครับรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผมมีน้ำสะอาดไหลออกมาจากปลายมวยผมสามารถใช้ดื่มกินได้การบูชาพระแม่ธรณีก็จะมีบทสวดพระแม่ธรณีและคาถาพระแม่ธรณีมากมายอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบทนะครับการบูชาพระแม่ธรณีมีหลายตำราผมจะยกมาให้สักหนึ่งตำราละกันนะครับก็คือตั้งนะโมสามจบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วกล่าวว่าอิติปิโสภควาสวาอรหังสุขโตสวาหะ ท่องอย่างนี้3จบนะครับแล้วสวดต่อด้วยตัสสาเกสีสโตยะถาคงคาโสตังปะวันตะติมาละเสนาปฏิถาตุงอาสักโพนโตปลายิงสุปาลิมานานุภาเวนะมาละเสนาปลาชิตาทินโสทิสังปลายันติวิทังเสนติอะเสเสโต อย่างน้อย3จบเช่นกันนะครับแล้วแต่จะท่องให้ดีต้องท่องให้ครบ21ข้อนะครับอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงแต่ถ้าไม่สะดวก1รอบ3รอบผมว่าก็แล้วแต่สะดวกนะครับเพราะกำลังของพระแม่ธรณีที่ผมบอกว่า21จบก็คือเป็นกำลังของพระแม่ธรณีถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็21จบได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับ คาถาบทสวดพระแม่ธรณีนี้นะครับใช้ได้ตามอธิษฐานทำน้ำมนต์แก้เสนียดหรือถ้ามีศัตรูให้เขียนชื่อนำพระแม่ธรณีทับไว้แล้วอธิษฐานให้อภัยต่อกันสวดให้ครบ7วันฝ่ายตรงข้ามจะแพ้ภัยตนเองและที่สำคัญไม่มีการจองเวรต่อกันนะครับวันนี้ผมนายพันธ์ก็นำประวัติเล็กๆน้อยๆขององค์พระแม่ธรณีมาเล่าให้เพื่อนๆในช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์เป็นที่เรียบร้อยพอสังเขปแล้วอาจจะไม่ละเอียด 100% แต่ก็ มีความรู้ มีความให้ท่านได้รู้นิดๆหน่อยๆนะครับ สิ่งที่ผมเล่าไปวันนี้นะครับถ้าอาจจะไม่ตรงกับผู้รู้ท่านใดนะครับ ผมก็กราบขออภัยด้วยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบิดเบือนข้อมูลหรือความจริงอะไรนะครับเพราะว่าที่ผมเล่ามาก็อยากจะนำสิ่งดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับและเพื่อนๆท่านใดที่กำลังจะทำอสังหาริมทรัพย์ก็ควรจะสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมเหมือนกับเช่นที่ผมนำเสนอไปนะครับส่วนวันนี้ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ด้วยนะครับแล้ว EP ต่อไปผมจะนำสาระน่ารู้อะไรหรืออาจจะพาไปเที่ยวไหนก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ